สวัสดีครับ เข้าสู่ช่องพิชัยมงคลนะครับ ผมจะมา DIY ฝากล่องคุกกี้ ทำเป็นที่ตั้งยากันยุงนะครับ เดี๋ยวมารับชมขั้นตอนการทำกันเลยนะครับ เราก็เอาปืนกาวเรายิงใส่ไปที่น็อต เราก็เอาน็อตเราใส่เข้าไป ที่ฝาปิดของกล่องคุกกี้ ตอนนี้กาวผมก็เย็นตัวแล้ว พอกาวเราเย็นตัวได้แบบนี้แล้ว เราก็ใส่ น็อตลงไปนะครับ พอเราใส่น็อตลงไปได้แบบนี้นะครับ เราก็เอากิ๊บหนีบเรามาใส่ลงไปแบบนี้ ก่อนเราจะใส่กิ๊บหนีบนะครับ เราเอาปืนกาวเรา ยิงใส่ไปที่กิ๊บหนีบเราเลย พอเราติดได้แบบนี้ เราก็ทิ้งไว้ให้กาวเขาเย็นตัวนะครับ กาวผมก็แห้งแล้วนะครับ ที่ผมทำไว้ ทีนี้ เราก็นำมาใช้งานได้เลยนะครับ เราก็เอายากันยุงเรา ใส่เข้าไปเลยนะครับ เราก็บีบตัวบีบเรา บีบแบบนี้เลย แล้วก็ใส่เข้าไป พอเราใส่ได้แบบนี้เราก็จุดไล่ยุงได้เลยครับ พอเวลายากันยุงเราขี้ของยากันยุงหล่นก็หล่นลงในถาดครับ ชอบก็กดไลค์ถูกใจก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมขอบคุณครับ